สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ โลกของการสื่อสารในทุกวันนี้นะครับ นอกจากภาษาพูดแล้วก็ยังมีภาษาเขียน และเครื่องมือที่เราใช้ในภาษาเขียนนั่นก็คือตัวอักษรหรือว่ารูปแบบของฟอนต์นั่นเองนะครับ วันนี้เราไปดูสิครับว่าเขาทำกันอย่างไรกันครับ ไปครับ
เลี้ยวซ้ายและขวาหรือตรงไป จะทุกข์จะร้อนหัวเราะหรือสุขสม
อุปสรรคมีไว้ให้แซง Chevrolet Aveo Sport เอส เอส
อาชีพเนี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
เป็นเรื่องของความสนใจมากกว่า เราเป็นกราฟิกดีไซเนอร์พอทำงานกราฟิกดีไซน์เนี่ยมันจะต้องใช้ตัวหนังสือค่อนข้างเยอะ
ครับ
บางครั้งเนี่ยเราใช้แล้วมันไม่ได้อย่างใจ เราก็ต้องลงมือทำเองถูก
สมมุติว่าจุดเริ่มต้นมันต้องเริ่มมาจากอะไร
ส่วนใหญ่ที่คนจะเข้าทำก็คือความประทับใจจากงาน vernacular งานออกแบบทั่วๆไปนะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าได้แรงบันดาลใจจากปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างเช่นว่าตัวหนังสือตัวนี้เนี่ยพอเวลาพิมพ์ตัวเล็กแล้วมันไม่ชัดเจน
อืม
เราจะต้องแก้ไขปัญหามันอย่างไร
อ๋อ
การที่หาไม่ได้ที่ไหน
ขั้นตอนกระบวนการมันเป็นยังไง
ผมเชื่อว่าดีไซเนอร์แต่ละคนก็มี approach ไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนยังอาจจะใช้กระดาษ แต่ว่าของเรานี่ขึ้นรูปด้วยเมาส์หมดเรียบร้อย
ด้วยคอมพิวเตอร์ ตัวอักษรไทยเนี่ยความยากง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับตัวอักษรสากล
มันมีรายละเอียดอะไรมากไปกว่าที่เราเห็น เพราะว่าอย่างเช่นว่าวรรณยุกต์ทั้งหลายเนี่ยเอกโทตรีจัตวาเนี่ยก็ไม่ได้มีชุดเดียว
อืม
บางครั้งอยู่บนสระอีสระอีใช่ซ้อนกันอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องทำหลายหลายชุดฮะก็ตรงนั้นก็จะยากกว่าลาตินนิดหน่อย
ซ้อนกันอีก อืม ครับ ซึ่งต้องถือว่ามันเป็นสินค้าอย่างหนึ่ง
อ๋อแน่นอน ถ้ามันไม่สามารถที่จะ behave เป็นในเชิงธุรกิจได้เนี่ยมันก็กลายเป็นงานอดิเรก
ครับ การออกแบบฟอนต์หรือตัวอักษรเนี่ยในหลวงเคยทรงประดิษฐ์ด้วย
ทราบทราบทราบ
เออแล้วรู้รู้สึกยังไงบ้างกับสิ่งที่เราทำคล้ายๆกับที่พระองค์ท่านทรงประดิษฐ์
ตัวอักษรไทยเนี่ยมันไปเป็นอัตลักษณ์ของประเทศมันเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเรายินดีที่มีส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้อัตลักษณ์ของไทยเนี่ยมันได้คงอยู่และยังได้ใช้หมุนเวียนในงานกราฟิกดีไซน์เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ
อือฮึ อืม
reuse ไปได้อีกนานๆเลย
เอาละครับวันนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณอนุทินมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่ง
วันนี้เราได้รับรู้ถึงศาสตร์ของการออกแบบตัวอักษรกันไปแล้วนะครับฟอนต์ที่ดีและมีความเหมาะสมนั้นก็เปรียบได้เหมือนกับงานสถาปัตยกรรมที่ยังคงความสวยงามไปยาวนานนั่นเองครับก่อนจากกันไปวันนี้เรามีความรู้เรื่องของเทคโนโลยีอีกขั้นหนึ่งของรถยนต์ไฮบริดฝากกันครับและกลับมาพบกับไปไหนไปกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ